สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาถอดรหัสนิสัยเศรษฐีทำแบบนี้ชีวิตปีหน้าดีแน่นอน ก่อนที่เราจะรวย ก่อนที่เราจะไปคิดบริหารเงิน หรือว่าคิดว่าเอ๊ะทำยังไงฉันถึงจะรวย สิ่งแรก เราจำเป็นต้องมองเข้าไปในใจของเราก่อน มองเข้าไปในใจของเราก่อน ว่าเราจัดการกับจิตใจของตัวเองได้ไหม เพราะว่าคนที่จัดการกับใจของตัวเองไม่ได้ ก็จะจัดการกับการเงินได้ไม่นาน เออ ไม่ได้บอกว่า ไม่ได้บอกว่าคนที่จัดการกับจิตใจไม่ได้ ก็จะจัดการกับเงินไม่ได้ ไม่ใช่ แต่คนที่จัดการกับจิตใจตัวเองไม่ได้ เงินก็จะอยู่ได้ไม่นาน คืออะไรคะ คน คนรวยอ่ะ จริงๆอ่ะ เขาจะมีจิตใจที่แข็งแกร่งและมั่นคง ผลจากคนที่ไม่สามารถเติมเต็มจิตใจภายในของตัวเองได้อ่ะ สุดท้ายพอเงินเข้ามาเนี่ย เงินก็จะอยู่กับคนคนนั้นได้ไม่นาน เพราะมีไหมสมัยก่อนนะ โค้ชเคยคุยกับเพื่อน เออ ตอนนั้นเราก็ยังไม่ค่อยมีตังค์เนาะ คือมีน้อยกว่าเพื่อนอะ เอาง่ายๆ เพื่อนน่าจะเงินเดือนประมาณแบบ หมื่นแปดพัน แต่โค้ชใหม่เงินเดือนน้อยกว่าเพื่อนนะคะ เงินเดือนน้อยกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทด้วยนะคะ เราก็แต่ว่าเราอะค้าขายไง เราก็ขายของใช่ป่ะ และเราก็ไม่เข้าใจอารมณ์พนักงานออฟฟิศ ตอนนั้นยังไม่เคยทำงานออฟฟิศ เพื่อนบอกว่าเงินเดือนเนี่ยสมมติ หมื่นแปดพัน วันที่ได้เงินมาเนี่ย มันมีความรู้สึกหนึ่งเลยคือ กูจะไปใช้อะไรดี จะไปกินอะไรดี จะช้อปปิ้งอะไรดี จะซื้ออะไรมาดี แล้ววันแรกที่เงินเดือนออกเนี่ย มันต้องหาทางใช้เงินให้ได้ เออ หาทางใช้ และใช้เป็นจำนวนที่เยอะกว่าที่ควรจะเป็นด้วย พอใช้ใช้ไป เออ ระหว่างเดือน เฮ้ย รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ครึ่งเดือนแล้วอะ เงินยังเหลืออยู่เลย ครึ่งเดือนเกินครึ่งเดือนเกินวันที่สิบห้ามาแล้ว เงินฉันยังเหลืออยู่เลย ทำยังไงดี กูจะไปใช้อะไรดีวะ กูต้องใช้ให้หมด นี่คือคำพูดจากปากของเพื่อนที่ได้รับเงินเดือนประจำนะคะ กูจะไปใช้อะไรดี กูจะใช้ยังไงให้มันหมดดี คือ หลายคน เป็นแบบนี้ จำไว้ เราอะ ถ้าเรายังจัดการกับจำนวนเงินเล็กๆไม่ได้ เราก็จะจัดการกับเงินจำนวนใหญ่ๆไม่ได้เช่นกัน ถ้าวันนี้เรายังจัดการกับเงินหมื่นกว่าบาท สองหมื่นกว่าบาท ห้าหมื่นกว่าบาทไม่ได้ ต่อไปในอนาคตเรามีเงิน หนึ่งแสน ห้าแสน หนึ่งล้าน สิบล้าน เราก็จัดการไม่ได้เช่นกัน แต่ความจริงแล้วเบื้องลึก ทำไมคนจะต้องใช้เงินทำไมคนจะต้องใช้เงินเยอะเกินตัวทำไมต้องซื้อของที่มันก็ไม่ได้จำเป็นมาอวดคนที่ก็ไม่ได้มีผลกับชีวิตทำไมต้องกินของดีบ่อยๆเพื่อถ่ายรูปให้กับคนที่ไม่ได้มีผลกับชีวิตเราเขาเห็นว่าเราใช้ชีวิตดีเพราะฉะนั้น แอค หรือคิดหรือว่าลงมือทำ แบบ คนที่มีอยู่แล้ว คนรวยเขารวยที่ใจด้วยค่ะเขาไม่ได้รวยแค่เงิน คนรวยรวยความสุขด้วยไม่ใช่แค่เงินเพราะฉะนั้นวันนี้ ใครก็ตามที่ยังคงเอาเงินมาเติมเต็มหัวใจตัวเอง เอามาบอกว่าฉันมีนะฉันมีนะฉันก็ไม่ได้แย่นะอะไรเงี้ย คนนั้น รู้เลย ว่าใจเนี่ยเป็นยังไง จงจำไว้นะคะว่า คนรวยที่มีจิตใจที่แข็งแกร่ง จะไม่จ่ายเงินเพื่อเติมเต็มความว่างเปล่าในหัวใจ อีกทีนะ คนรวยที่มีจิตใจที่แข็งแกร่ง จะไม่ จ่ายเงินเพื่อเติมเต็มความว่างเปล่าในหัวใจ การจ่ายเงิน มันไม่ใช่ คำยืนยัน ว่าจะได้ รับความรักจากใคร ไม่ใช่เลย การจ่ายเงินไม่ใช่เครื่องยืนยันว่าจะได้รับความรักจากใคร อย่าใช้เงินเปย์ใครและการจ่ายเงิน ที่ เติมเต็มความว่างเปล่าในหัวใจเนี่ยมันจะไม่ทำให้มีความสุขได้อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น คนที่เชื่อมั่นในตัวเอง คนที่มีความภูมิใจในตัวเองและคนที่รักตัวเองมากพอเท่านั้น ที่จะลุกขึ้นมาและบริหารเงินได้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะฉะนั้นนิสัยเศรษฐี ข้อนี้ สรุปสั้นๆก็คือ ก่อนจะไปบริหารเงิน บริหารจิตใจตัวเองก่อนให้เข้มแข็ง และจงมีความภูมิใจในตัวเอง รักตัวเอง และเชื่อมั่นในตัวเองนี่คือนี่คือ พื้นฐาน ของคนที่ จะเปลี่ยนชีวิต และร่ำรวยมั่งคั่ง แน่นอน ไม่มีเอาเอาว่าคนรวยทุกคน มีความรักและเชื่อมั่นและภูมิใจในตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าอยากจะเป็นแบบนั้นคุณก็ต้องรัก ตัวเอง ภูมิใจในตัวเองและเชื่อมั่นในตัวเองเช่นกัน แล้วจะรู้ได้ยังไงคะว่าใจใครกำลังว่างเปล่าโอ้โหคำถามนี้ดีค่ะ ไม่จำเป็นต้องรู้เลยว่าใจใครว่างเปล่าหรือเปล่า เพราะเราไม่มีหน้าที่ไป ตัดสินใครหรือวิเคราะห์ใคร เรา รู้ใจตัวเองแค่นั้นพอ รู้ว่าใจเรา มันเข้มแข็งหรือยัง ภูมิใจในตัวเองหรือยังรักตัวเองหรือยังเชื่อมั่นในตัวเองหรือยังเรากำลังใช้เงินของเราที่เรามี จ่ายไป เพื่อให้มันเพิ่มพูนเพื่อให้เรามีความสุขหรือเพื่อโชว์คนอื่นเราไม่ได้มี หน้าที่ ที่จะตัดสินหรือว่าวิเคราะห์ใครและเราไม่จำเป็นต้องใช้เวลาไปกับเรื่องพวกนั้น โอเคป่ะถ้าเกิดว่าเราอะ ไม่สนใจชาวบ้าน ไม่วิเคราะห์ใคร เราจะมีเวลามากมายเหลือเฟือ ที่จะเอามาพัฒนาตัวเองพัฒนาจิตใจพัฒนาความคิดของตัวเอง แบบ มากมายคนเราส่วนใหญ่ มักจะชอบอะไรง่ายๆมักจะชอบอะไรที่แบบ ง่ายๆเร็วๆไวๆ คนส่วนใหญ่มักจะชอบอะไรที่ง่ายๆเร็วๆไวๆและ รำคาญ รำคาญการฝึกฝน คนส่วนใหญ่รำคาญการฝึกฝนเว้ย ชอบอะไรง่ายๆที่ทำให้รวยไวๆรวยเร็วๆโดยที่แบบ ไม่ต้องทำอะไรเยอะไม่ต้องพยายามอะไรมากเสกปุ๊บ เสกปิ้งรวยเลยอะไรแบบเนี้ย มามาเจอปุ๊บรวยเลยอะไรแบบเนี้ยคนส่วนใหญ่ชอบแบบนั้นค่ะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ ไม่ต้องฝึกฝนเยอะไม่ต้องพยายามเยอะไม่ต้องทำอะไรเยอะในที่สุดแล้วมันจะส่งผลให้เกิดความผิดพลาด ความ ล้มเหลว หรือปัญหาต่างๆบังเกิดขึ้นมาค่ะยกตัวอย่างเช่นอันนี้เป็นเคสที่แบบ โดนมากับตัวเองด้วยเพราะก่อนจะฉลาดทุกทุกวันเนี้ยก็โง่มาก่อนไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วแบบ อ๋อโค้ชใหม่เก่งว่าฉลาดเลยเปล่าก็โง่มาก่อนเหมือนกัน นะ และความโง่ของโค้ชเนี่ยโค้ชว่ามันเป็นบทเรียนให้ใครหลายคนได้เลยสิ่งที่โค้ชเคยโง่มาก่อนก็คือ สมัยก่อนเรายังไม่เคยฝึกความคิดฝึกจิตใจให้แข็งแรงและเข้มแข็งเลยแล้วเราก็คิดว่าเราอยากจะรวยง่ายๆไวๆเรามีเงินอยู่จำนวนหนึ่งเป็นเงินที่ ขายของได้แล้วเราอยากเอาไปต่อยอดเพราะว่าเงินก้อนนั้นมันเป็นเงินก้อนสุดท้ายณเวลานั้น เงินที่เราเข้าใจว่ามันเป็นเงินก้อนสุดท้ายเราก็เลย เอาเงินเนี่ยไปลงทุน จะเรียกว่าอะไรก็ก็แล้วแต่นะ แต่ว่ากระบวนการมันเป็นแบบนี้ เอาเงินไปให้ นายเอ แล้ว แล้ว เราอ่ะจะได้ดอกเบี้ยจากนายเอเนี่ยเดือนละ สองเปอร์เซ็นต์ เราเอาเงินก้อนไปไว้ที่นายเอ นายเอเนี่ยจะเป็นบุคคลหรือจะเป็นบริษัทก็ได้ เคยหมดแล้วบริษัทก็เคยนะ และบุคคลก็เคยและจะได้ประมาณเดือนละ สองเปอร์เซ็นต์ เราก็คิดว่าโอ้เดือนละ สองเปอร์เซ็นต์ ปีหนึ่งนี่ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี่มันเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็ให้เงินมันงอกเงยไม่ต้องทำอะไรด้วยเฮ้ยมันเยอะกว่าดอกเบี้ยเงินฝากเยอะกว่า การลงทุนในหลายๆอย่างเพราะการลงทุนในไม่ว่าจะหุ้นกองทุนหรือคอนโดอสังหาริมทรัพย์ทองอะไรเงี้ยโดยเฉลี่ยมันอยู่ประมาณหก ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ แต่อันนี้ได้ปีละ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตอนแรกๆก็ได้ตังค์ได้มาประมาณหนึ่ง แป๊บเดียวเท่านั้นแหละอยู่ดีๆไปๆมาๆเงินต้นหาย กินดอกมาประมาณห้าเดือนหกเดือนแปดเดือนหนึ่งปีหนึ่งปีนี่คือโชคดีมากนะ อยู่ดีๆเงินต้นหายโดนหมด เพราะอะไรเพราะคนเราต้องการอะไรง่ายๆและของแบบนี้มันหลอกกันง่ายแชร์ลูกโซ่ต่างๆมันคือแบบนี้ทั้งหมดเลยค่ะเพราะฉะนั้นคนที่รำคาญ ที่จะใช้เวลาและต้องการอะไรง่ายๆแบบไร้ความพยายาม และมีความโลภเป็นทุนเดิมนะโค้ชกว่าจะมาถึงวันนี้ก็เคยมีก็ก็เป็นคนโลภก็เป็นมนุษย์ มนุษย์อึเหม็นเหมือนกันเพราะฉะนั้น ก็มี ความโลภอยู่แล้วรักโลภโกรธหลงมนุษย์มีทุกคนอยู่แล้ว แต่ถ้าเราอยากจะตัดกิเลสทั้งสี่ตัวนี้ออกไป เราก็ต้องเพื่อที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นและเป็นคนที่ฉลาดขึ้นและเป็นคนที่แข็งแรงขึ้นเราก็ต้องตัดพวกนี้ออกไป และความโลภนี่แหละเป็นตัวการที่ทำให้ชีวิตคนเนี่ยพังพินาศมาแล้วโค้ชเคยเป็นมาโค้ชเคยผ่านมาเกลี้ยง เกลี้ยงเลยเงินก้อนสุดท้ายเกลี้ยงเลย นะเพราะฉะนั้น ใครก็ตามที่จะใครก็ตามที่ขี้เกียจที่จะเรียนรู้ขี้เกียจที่จะพยายาม ขี้เกียจที่จะลงมือทำขี้เกียจที่จะฝึกฝน มักจะได้ผลลัพธ์ที่ไม่น่า พิสมัยเท่าไหร่ มีใครเคยได้ยินปะเรื่องแบบเนี้ย มันน่ากลัวมากมันแพร่กระจายมากและไม่สนับสนุนจริงๆนะคะ สร้างจากตัวเราเองเนี่ย work สุด โอเคไหม และเมื่อเราลงทุนแล้วผิดพลาดคนส่วนใหญ่ก็จะถอดใจ ถอดใจโอ้ยฉันทำไม่ได้หรอก มันไม่เหมาะกับฉันหรอกคนอย่างฉันมันต้องเหนื่อยอ้าวเข้าใจผิดไปอีก คือความสำเร็จมันต้องฝึกฝน ไม่ได้แปลว่าถ้ามันผิดพลาดแล้วมันจะเป็นไปไม่ได้อีกไม่ใช่เพราะฉะนั้นสิ่งที่ เชื่อ ว่ามันไม่มีวันที่จะขาดทุน และโค้ชชอบมากๆกับเรื่องนี้คือการลงทุนในตัวเอง คือการให้ตัวเองได้เรียนรู้ทุกวันนี้โค้ชยังคงเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาถ้าทำเนื้อหาไม่เป็นโค้ชก็จะไป search และอ่ะดูก่อนใน YouTube ฟรีๆมีป่ะ ฟรีๆมีไหมที่แบบ เราสงสัยอะไรไป ไปค้นหาคำถามนั้นใน YouTube หรือไปค้นหาคำถามนั้นใน Google Google กับ YouTube มันไม่ได้มีแค่มันมีไม่ได้มีแค่ยูทูบเบอร์บล็อกเกอร์รีวิวเครื่องสำอางรีวิวที่เที่ยวของกินไม่ใช่นะคะคำถามอะไรก็ตามที่เราสงสัยเราไปหาได้หมดเลย และมันจะมีคนที่สงสัยมาก่อนเราอยู่แล้ว และมันจะมีคำตอบอยู่แล้วแต่คราวนี้พอเรารู้แล้วและเลยอยากพัฒนาให้เจ๋งขึ้นไปอีก เราก็ต้อง train เราก็ต้องเรียนรู้โค้ชก็โค้ชนี่เป็นนักเรียนน่าจะแบบโอ้โหถ้าฉายาก็นักเรียนร้อยคอร์สเนอะ อาจจะไม่ถึงแต่ว่าก็เยอะมากล่ะเยอะมากๆหลังจากนี้ ก่อนจะไป วิเคราะห์คนอื่นก่อนจะไป จัดการเงิน สิ่งแรกที่จะต้องจัดการก็คือความคิด และจิตใจและความรู้สึกของเรา หลังจากนี้ ไม่ใช้เงินเพื่อเติมเต็มความว่างเปล่าในหัวใจ หลังจากนี้ฉันจะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์อย่าง ภูมิใจ ในตัวเอง ใช้เงินอย่าง มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ใช้เงินด้วยความภูมิใจในตัวเอง ที่ใช้เพราะฉันรู้ว่ามันจะเพิ่มพูน เพิ่มความสุขให้ฉันไหม เพิ่มความ ความมั่งคั่งให้เราไหม ลงทุนในตัวเองหรือยัง นะคะ ก่อนที่คุณจะไปทำอะไร จัดการกับตัวเองให้ได้ก่อน แล้วผลลัพธ์ที่ได้มันจะโคตรมหัศจรรย์นะคะ โอเค วันนี้ไปละ บ๊ายบายค่ะ